สวัสดีครับผม สวัสดีครับ บอลหาอยู่หากินแบบบ้านๆนะครับนะ แจ้งมือตากะยังไม่ได้นี่นะครับขี่ตายังไม่ได้แกดูเพื่อนเด้อเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ผมจะพาไปหาอหยังกินครับ กะถ้ารับชมกันไปนะครับนะ รอลุ้นกันไป แต่ว่ามื้อนี้มีเซอร์ไพรส์แท้แน่นอนครับพี่น้องเนาะ หมายสวยๆจานหนักๆนะครับนะ ตามไปเบิ่งกันครับ
ครับผมพี่น้อง ตอนนี้เรามาหอดหมายเนาะหอดหมายแล้วครับ มันเป็นอัน น้ำไหลตกซี่เนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นไอ้ ห้วยนะครับ มันเป็นห้วยไหลตกแม่น้ำซี่เนาะครับเนาะ เฮาก็มากัดคิดว่า มันสิมีปลาอยู่หรอกครับ ก็เห็นเหาะเขาเฮ็ดไว้อยู่เนาะพี่น้องเนาะแต่ก็บ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง เดี๋ยวก็รอลุ้นกันไปครับ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปเบิ่ง นี่นะครับ ว่า เทิงๆมันเป็นจั่งใดเพราะว่าเขาก็ลอกใหม่เนาะพี่น้อง นี่แหละครับ แมคโครเขาก็จอดอยู่น่ะแม็กงัว นะ แม็กงัวเขาจอดอยู่ เดี๋ยวจั่งใดก็ ค่อยเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งหมายเทิงครับ ครับผมนี่เขาหลอกใหม่เนาะพี่น้องเนาะ หลอกใหม่ครับ อยู่นี่เนี่ยเป็นกุดเกษียณครับ กุดเกษียณ อำเภอเขืองในครับจังหวัดอุบลราชธานีเนาะครับเนาะ บอกเลยบอกหมายเลยครับ ปีที่แล้วนี่ผมมาไม่เคยพลาดครับผม ตอนปีนี้เขาหลอกใหม่เนาะหลอกใหม่เขาเฮ็ดฝายเพราะว่า ปีที่แล้วน้ำมันท่วมครับ ฝายกับพังเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับคือหมายเขาหลอก ปีที่แล้วปลาหลายหลายพี่น้องเอ้ย ผมมากางม่อง ปลาโดดขาม่องผม ปลาโดมีตัวละหาโลหกโล แต่ปีนี้โมโหว่าจะเป็นยังไง ลุ้นไปนำกันครับ นี่ครับฝายเขากำลังเย็นใหม่เนี่ย ที่ฝายใหม่เนาะแล้วก็จ่อปองน้ำใหม่ ครับ กำลังก่อสร้างกันเลย อึ่งก็หลายเลยพี่น้องอึ่งเผาแถวนี้ แต่ว่าผมบ่แม่นคนแถวนี้เนาะ ผมว่าตึงแหซื่อ คนครับเขากำลังเฮ็ดฝายกันเลยพุ่น ครับ บ่ กำลังตอกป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 อก นะครับพี่น้องจัก สิมานบ่มานรอลุ้นไปนำกันครับพี่น้องครับ ครับผม ถือแต่ปลาขาวหน่อยครับว่านบัดแรก ปลาสอยว่ามีเลย คันปลาสอยมีนะครับพ่อสิได้เฮ็ดผสมอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าอันนี้มันถือแต่ปลาขาวหน่อยนี่
เดี๋ยวผสมแบบแซ่บ
แต่ว่า มัน มันห่างครับถือแบบห่างๆพี่น้องเนาะ จะอยู่วางไหน ครับ มันอาจสิเหลื่อมๆแน่เด้อพี่น้องเด้อ อย่าเพิ่งเบื่อหน่ายกัน ตอนนี้ก็มาฮอดไม้ที่สองนะครับเราบ่ฮู้ว่าสิมีปลาบ่เด้อพี่น้องเอ้ย รอติดตามชมกันไปครับ นายพรานก็หิวเขาว่าซั่น <laughs> ต้องเขมือบแล้วครับ เขมือบไป
นี่ขอประสันเรา
ไอ้น้ำมันนี่เนาะ
วิสกี้ได้
น้ำสู้เพื่อสุขภาพครับ นี่แหละครับ คุ้ยอย่างนี้ครับพี่น้องนี่ล่ะอีสานบ้านเฮาเนาะ
ไม่ใช่ บัฟฟาโล
เนี่ย คุ้ยเด้อพี่น้องเด้อ คุ้ยสัตว์ครับนี่ล่ะหาอยู่หากินแบบบ้านๆอีหลีพี่น้อง ยี่วางไหน เราบ่ฮู้ว่าเขาสิพาลงหม้องไหนเด้อพี่น้องเด้อนี่นายพรานไปแล้ว ตามเบิ่งนายพรานครับ ว่าเขาสิพาลงหม้องไหน เพิ่นคำนวณครับคำนวณอ่าสิลงหม้องไหนเนาะพี่น้องเนาะ พากันกินข้าวรับ ไปกินข้าวเรียบร้อยแล้วครับย้ายหมายเพราะว่าหมายว่าหานี่ มันฉีกดังครับพี่น้อง ไอ้ตะข่ายสิบสองเส้นเนาะ มันฉีกสองปวงบักไอ้ล้มหัวล้มโตคนพุ่นละ <laughs> จะมันเฮ็ดไปได้จั่งใด ผมก็ยังงงอยู่ โอ้ยคันใดตัวนั้นเนาะ คือสิ ให้พี่น้องได้เบิ่งคักๆเลย ว่ามัน เสียนตัวใหญ่ตัวน้อยส่ำใดมันคือกล้าฉีกมองขนาดนั้น เนี่ยครับ นายพรานเพิ่นกำลังถังเลยจึ๊ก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 เพิ่นว่า <sighs> เนาะ มาสูงอยู่บ่นายพรานบ่ต้องมาสูงก็ได้ พรานปิงครับมื้อนี้มากับพรานปิงครับ มาบิแล้วครับเครื่องใน กูเกษียณนะครับเนาะ ทางลงชีทางลงแม่น้ำชี แต่ว่าแถวบ้านผมมีแต่น้ำมูลครับน้ำมูล มันบ่มีห้วยหนองคลองบึงหลายคือน้ำชีของเพิ่นเนาะครับเนาะ เบิ่งนะครับ ผ่านปิงได้มองไปแล้วไปแล้วเห็นแต่แขวครับเห็นแต่แขว นะ ได้ไปแล้วจะยี่ห้อปลาได้บ่บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เราลุ้นกันไปครับ แต่ว่าเสียใจอีหลีพี่น้องเอ้ย มันฉีกม่องสองเทื่อพี่น้องมีแต่ปองหลมคนครับ ปองนี่มันมีแต่หลมหัวหลมหัวเลยพี่น้องเอ้ย เสียดายอีหลี อันนี้ฝนก็ตกฟ้าก็ไหม้เนาะพี่น้องเนาะ น้ำก็เลยขึ้นแหน่เล็กน้อย ปกติอยู่นี่เนี่ยมาหากินประจำกะ น้ำมันก็อยากลงขอนก้นหม้อแน่นะ ก้นหม้อนั่นก็คือหมายความว่า มันสิขอนอยู่ในอั่นรูห้วยนะครับ ครับ <laughs> นายพรานถ่าย ถ่ายนายพรานไปพอดีเลยไปพ้อหมู่พอดีครับหมู่ยืนอยู่ข้างหลังนะฮะ <laughs>
โอ้ห่วย บัฟฟาโล
อ่า นี่แหละครับปัญหาใหญ่คือว่า คันหมู่ของนายพรานมา ยำตาข่ายของเรานั่นก็คือสิ ได้ทิ่มเบิดด่างนะครับ <laughs> คือสิปาบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> นะครับ วิธีอีสานครับหาอยู่หากินแบบบ้านๆเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละ หากินตามมีตามเกิดได้ก็ได้บ่ได้ก็ หากินนำใหม่ นั่นล่ะครับ คือ มันบ่อึดกินบ่อึดอยากดอก อีสานบ้านเรานะครับเนาะ ก็คือว่าล่ะ ไต่กบไต่เขียดไต่แมงจีนูนไต่ สำปะปีสิไต่ไปหาปงหาปลาในลำห้วยใน อันนี้ครับ มันก็มีมื้อหมานมื้อได้มื้อบ่นะครับ แต่ว่ามันก็พอได้กิน พอได้อยู่ได้อยากนะครับพอได้เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ไป นะครับ ถึงมันสิบ่ได้ขายแต่ว่ามันก็ได้กินนะครับ บ่ต้องห่วงนะครับ น้ำบ่เย็นจั่งใดขนาดผมตอนนี้ถ่ายอยู่นี่ก็ยังใส่เสื้อกันหนาวนะครับพี่น้อง <laughs> ฝนตกนี่แหละครับสองมือ ศรีสะเกษ ศรีสะเกษอุบลนี่แหละ ฝนตกสองมือเป็นยังไงล่ะพี่น้อง หนาวสั่นโดดๆบ่แม่นมาแต่ฝนนะครับ เอาลมหนาวมาพร้อมครับ ผมก็ยังสงสัยอยู่ว่า <laughs> ลมหนาวมาได้จั่งใดเดือนเมษาลมหนาวยังมีเสือเนาะพี่น้องเนาะจักสิว่าจั่งใดเนาะ <laughs> ฝนตกจากจากน้ำน้ำหงเต็มกันหน้าครับหน้าผมอ่ะ ครับได้ เขาห้องได้มองไปเนาะ ได้ไปเรื่อยๆครับ ขยายไปเรื่อยๆ ได้มองเนาะพี่น้องเนาะ ตามไปเบิ่งครับตามไปเบิ่งนำกัน นายพรานเพิ่นได้มองกล้องมันสิเขย่าเขย่าแหน่เด้อพี่น้องเด้อ อย่าว่ากันเด้อครับ เพราะว่า ถือโทรศัพท์ถ่าย <laughs> นี่ครับ นายพรานมันได้ได้ได้ไปเรื่อยๆก็ตะข่ายนี่ประมาณร้อยเมตรครับ ตะข่ายที่เอามาใส่นี่ประมาณร้อยเมตรเนาะ ครับ มาได้มองกับพ่อเจ้าถิ่นพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ เจ้าถิ่น พุ่น เจ้าถิ่นยืนยืนเฮียงกันหลับสาบเลย นี่วางเลย คันลงมาตีมองก็คือสิได้เอามองทิ่มเนาะพี่น้อง ครับ นายพรานเพิ่นก็ได้ไปเรื่อยๆเนาะ มาหมาย หมายใหม่ หมายเมื่อกี้ นายพรานญาติป่าพี่น้องเอ้ยจะอยู่วางไหน <laughs> ปลาปลาตัวใหญ่บวนนายพรานย่านเมื่อกี้นี่ ก็ได้ย้ายหมายมาใหม่ <laughs> ผมลงน้ำผมอยากพอขนาดเลยว่าปลามันตัวใหญ่ตัวน้อยส่ำไหนแต่ว่ามันฉีกมองผมน่ะบ่ไม่ได้ปองหล้มโตคนปองหล้มหัวเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ระทึกครับระทึกระทึกอีหลี นี่แหละครับหาอยู่หากินแบบบ้านๆอีหลี ก็คือ เฮ็ดไปเรื่อยๆครับ ได้อยู่วางไหนนั่น นั่นนั่นนั่นเห็นบ่นายพรานย่าน เอ้อไอ้เพิ่น <laughs> นายพรานนายพรานย่านลำเลิก <laughs> พี่น้องเอ้ย น้ำเลิกนายพรานก็ย้าน ผมนึกงึดตาย ได้ไปครับได้ไปได้ไปมันสูครับนายพรานครับ มันเป็น ที่มาใส่อยู่นี่มันเป็นไอ้สาขาของแม่น้ำชีครับ ถ้าสาขาของแม่น้ำมูลน่ะบ่ต้องเอ่ยถึงครับ จั่งใดน้ำก็หลายกว่านี้อยู่แล้วครับ เพราะว่าเพิ่นบ่เป่งเนาะ อยู่แถวบ้านผมมีสองสามฝายครับ มันมีสองสามเขื่อนเนาะ หนึ่งครับก็เป็นเขื่อนกอก เอ้ย กอกหัวนาเป็นเขื่อนที่สองครับแล้วก็อีกเขื่อนหนึ่งก็เป็นเขื่อนราศีสไลเนาะ เพิ่นก็ บ่ปล่อยน้ำครับ บ่ปล่อยน้ำ ก็เพิ่นบ่ปล่อยน้ำแนวนี้น่ะบ่ผมว่าต่อไปมันสิลำบากเด้อพี่น้องเด้อ น้ำมันสิไปท่วมพี่น้องอยู่อุบลเดะ เพราะว่าพวกผมนั่น มันบ่ได้ท่วมดอก พวกผมอยู่ลุ่มลุ่มสูง แต่ว่าผู้ลุ่มต่ำคือพี่น้องอุบลนั่นมันสิลำบาก บัดนี้จั่งใดก็ต้องเทไปอุบลอยู่แล้ว บัดนี้บ่รู้ว่าไอ้ ลุ่มน้ำโขงเพิ่นจักสิปล่อยบ่ปล่อยดอกเด้อพี่น้องเด้อ คันปล่อยมันก็ดี น้ำมันสิระบายทันนะครับ คือปัญหาคือว่า ตอนนี้ก็ แม่น้ำโขงครับ มันสิแย่ขึ้นมา หรือจั่งใดนั่นล่ะเพราะว่าฝนมันตกหลายมื้อเนาะ ผมก็อยากให้เขาปล่อยน้ำอยู่ครับ เขาปล่อยน้ำมันก็ดีเพราะว่าพวกผมสิได้หากินสะดวกเนาะ <laughs> ขนาดแม่น้ำสาขาอยู่บ้านนะครับห้วยท่าก็ยัง โอ้ยเต็มจำบั่มพี่น้อง หากินก็บ่ได้ โอ้ เจ้าบ่สิกักไว้อิหยังบ่มีผู้เห็นนาปังครับแถวนี้ครับ ถ้าผู้เห็นนาปังน่ะบ่สะดวกแรง แต่ว่าแถวนี้มันบ่มีผู้เฮ็ดนาปัง นี่แหละครับ เฮ็ดนาปีแล้วก็หาอยู่หากินแบบบ้านๆเรานี่ล่ะ กินตามมีตามเกิดเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าอาหารบ้านเรามันก็บ่อึดบ่อยากดอกพี่น้อง ตามฤดูกาลครับ ข้าวก็บ่ได้ซื้อเนาะบ้านก็บ่ได้เช่า อาหารก็บ่ได้ไปซื้อเขา ซื้อแค่เครื่องปรุงเลยพี่น้อง โอเคครับ เดี๋ยว จังไดกะ รอติดตามกันต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งนายพรานเพิ่น ไล่ปลาครับ แล้วก็ ผมก็สิลงไปไล่ไล่ปลาซอยนายพรานเนาะพี่น้องเนาะ ขอติดตามกันต่อไปครับผม ครับพี่น้องครับ นี่แหละครับแต่ละบาท ได้ขึ้นมา เอ้ยปลาตัวบ่ใหญ่พี่น้อง จะสั่นแห้งเด้อผ่านเด้อ ไม่ติดหน้ากล้องครับ <coughs> เนี่ย นี่ปลาดูนี่ครับ
อืมปลาขยง
เนี่ย มีปลาดูนี่ ดูงามๆเฮ็ดปลาสมครับพี่น้องครับ นี่ครับ
บาทละจักตัว วัวหิน้ำ
ก็ โอ้ยบ่ต้องนับดอกพาน ก็หูอยู่ มันก็พอโดนอยู่ นี่ครับตัวปลา ปลาหมอช้างเหยียบด้วยปลากาเนาะ ตากแดดทอดแซ่บจังอร่อยจุงเบย นะครับ นี่ครับ ตัวปลา
ไปกำไปกำ
เส
นั่นนะ ไปกำ
<laughs> นี่ครับปลาอีกำ หรือว่า
กำน้อย
หรือว่าปลานี่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมล้างน้ำให้เบิ่งตัวมันขี้ๆ เนี่ย น้อง ปลาอีกำหรือว่าปลากาครับ ภาษาไทยเขาเรียกว่าปลากาดำเนาะ แต่ว่าแถวบ้านเราเขาเรียกปลาอีกำลูกมันครับ ลูกมันเอาครับผม แต่ว่า คนที่มีลูกแล้วนะบอกเขาว่า มันผิดผิดกระบูนเด้อหรือว่าผิดกระบูนครับพี่น้อง <coughs> เก็บครับ นี่ครับตัวปลา มันอาจสิ แสงบดีนะเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามันย้อนแสงในจักหน่อย แต่ว่า ก็เบิ่งกันไปครับ นี่ครับผม <coughs> มีแต่ปลาใส่เห็ด ปลาสมครับผม ปลาสมตัวน้อยๆเนาะ บ้านเฮาวิธีอีสานบ้านเฮายำกินก็พริกนัวจวดๆด้วยล่ะพี่น้อง นี่ครับ ตัวปลา เนี่ยเขาเรียกว่าปลาขาวนา
ปรากฏหน่อย
นี่ครับ ปลาขาวนาเนาะ นี่แหละครับหาอยู่หากินแบบวิถีอีสานบ้านเฮาเนาะ ไม่ต้องไปซีเรียสหยังหลาย
ปรากฏหน่อย
เนี่ย ลักษณะปลากดหน่อยครับปลากดเหลือง หรือว่าปลากดเหลือง
โว้ยพ่อกูเรื่อง
เออ
<laughs>
แต่ว่าซื้อมันปลากดเหลือง
คำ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 
ฮะ ลง TikTok นี่ฮะ
อย่าว่าเดี๋ยวเขาบ่สนหัวได้นี่แนวนี่ตลกหลายโพด
นะครับ ลูกปลากดเหลืองเนาะพี่น้องเนาะ
บ่แม่น
นั่นลูกปลากดเหลืองอีกผู้หนึ่ง
ตึกแหว่านแหอยู่
บ้านบ้านผมนะครับนะลูกปลากดเหลืองอีกผู้หนึ่งนะครับนะ
พอเพิ่นพอเพิ่น ซื้อพอเพิ่น โอ้ ตาย
นี่ครับผม ปลาปลามีใส่เห็ดสมครับเห็ดผสมเนาะ
สวยงามมาก
ผสมนอนไอ แต่ว่าผู้บางคนเพิ่นก็มักเห็ดปลาแดก แต่ว่าผมมักเห็ดผสมมันแซ่บครับ ผสมได้กินไว้ พอได้อยู่หรอกครับ มาตั้งแต่เช้าแล้วก็บรรยากาศมื้อนี้มันบ่ค่อยดีครับมันลมพร้อมหนาวพร้อมได้พี่น้อง หนาวจนสะบั้นพุ่นแหละ พากันขับรถมาเนาะ สองคนกับพานเพิ่น นี่ครับ ปลาขะแยงเนาะ ขะแยง แล้วก็ปลาขาวหน้า ไปเรื่อยครับ หาอยู่หากินแบบบ้านๆนี่นะครับ ใช้ชีวิตแบบบ้านๆนี่เด้พี่น้องเอ้ย วิถีชีวิตแบบบ้านๆเฮานี่ เนาะ ผมอยากให้พี่น้องมาสัมผัสอยู่ บ่ว่าสิคนไทยคนต่างประเทศหรือว่า คนต่างจังหวัดอื่น ถือว่าบ่แม่นวิถีชีวิตบ้านเฮาแบบ คักๆนะครับผมอยากให้มาสัมผัสอยู่ ว่าคนอีสานเขาหาอยู่หากินแบบไหนเนาะ ก็อย่างที่ผมนำเสนอแหละครับ ผมนำเสนอแต่ สิ่งที่ พวกท่านบ่เคยสัมผัสเนาะ ก็ อยากให้มาลองลองเบิ่งครับ ว่า วิถีชีวิตอีสานแท้ๆมันสิเป็นแนวใด นะครับ กะ นี่แหละครับมาหอยมาหนอง หาบักหอย ตึกปลา นะครับ มัน เป็นความสุขอีกแบบนึงครับ บ้านเฮาก็บ่ได้เช่าเขาเฮาก็บ่ได้ซื้อเนาะพี่น้องเนาะ บ้านบ่ได้เช่าเขาบ่ได้ซื้อ ก็หาอยู่หากินไป เฮาบ่ต้องไปขวนขวายอิหยังมากมากมายนะครับ อยู่บ้านเฮาน่ะ มีไร่มีนา ลงมาอยู่บ้านเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อ เป็นความสุขของบ้านเฮา เฮาบ่ต้องไปหาอิหยังแบบมันหรูๆ หรูหรา หรูหราหลายมันก็ ขวนขวายหลายครับ นั่นแหละครับผม เป็นบรรยากาศ เขากำลังเฮ็ด มองหันเขาเฮ็ดฝายครับมองขาวๆเนาะ พูนพุ่นละเขาเฮ็ดฝาย มองที่ผมไปลงที่แรกอะ ตัวนี้เป็นสะพานครับ ไอ้ ราคาแดงๆมองนี้นี่ เป็น ไอ้เขาเรียกว่าอะไร ครับปกติแถวบ้านก็เขาเรียกอบตเนาะแต่ว่าเขาเป็นเทศบาลครับ ตอนนี้เขาเป็นเทศบาลแล้ว ทำมานี่ก็เป็น เป็นสะพาน ขั้น ไปทางพุ่นกะ เป็นอำเภอเขืองใน เขืองในครับ เส้นออกไปทั้งมุกทั้งคุณนะครับ หลายๆเนาะ มุกร้อยเอ็ด มหาสารคามสกล นั่นแหละครับผม ยโสธร มุ่นนั่นเนาะ โอเคครับ รอลุ้นกันเนาะ ว่ามื้อนี้ผมสิได้น้อยได้หลาย ผลนายพรานกับวานไปแล้วครับ ครับ มันอาจสิบ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะ เห็นเพราะลำลังลำลีลำไร นะครับรอลุ้นนะครับ เดี๋ยวจังไดก็รอไปสรุปกันอยู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ นี่เนาะครับเนาะ ถือว่า <coughs> หากันภายในมื้อนี้ พอได้เฮ็ดส้มปลาครับ ยังมาแล้วนะครับนี่สิลงต่อกันอีกอยู่พี่น้อง ก็คือว่า มาเช็คให้พี่น้องเบิ่งว่า ได้น้อยได้หลายเนาะตัวปลามันมีตัวซ้ำเฮ็ดอันปลาสมพี่น้อง พอดีพอดีนี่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 ซ้ำนี่เห็นไหม ปลาขาวอีไทยเห็นไหม ปลาขาวอีไทยอยู่อันทั้งตายเป็นห้องปลาสาเนาะ ปลาสา หรือว่าปลาขี่ขมครับ นี่ละ แถวบ้านเฮาห้องปลาขาวอีไทยเนาะ <coughs> แถวบ้าน นี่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  นี่ครับปลาหมอช้างเหยียบหรือว่า ปลากาเนาะบ้านเฮาเพิ่นห้องปลากาปลาหมอช้างเหยียบหรือว่า ปลาหมอเทศ แม่นบ่ล่ะคือคนละอย่างกัน ผมก็บ่ฮู้คือกันแต่ว่าบ้านเฮาห้องปลากาเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับ หาปลาไปเฮ็ดส้มปลาครับ <coughs> เฮ็ดปลาส้มเนาะ อีสานบ้านเฮามีแต่ผสมปลาแดกอะนะพี่น้องปลาจอมนะครับ ว่าพากันกินกันกะนี่นะครับ ซุ่มหนึ่งเป็นปลาขาวอีไทยเนาะปลาขาวอีไทยหน่อยแล้วปลาขาวหน้าเฮานะครับนี่ปลาขาวหน้ามาพี่นะครับ <coughs> หาอยู่หากินตามวิธีเฮาเนาะหาอยู่หากินแบบบ้านๆครับหม่องใดมีก็มีหม่องใดบ่มีก็ได้เอาไปนะครับถ้าหม่องใดมีเฮาก็ไปหานะครับผมตัวนี้ก็เป็นหมกหอยหมกหอยกาบหมกหอยจูบแล้วก็หมกหอยอันเล็บหมาเนาะหมกหอยเล็บหมาไม่เป็นลักษณะแบบนี้ครับนี่ครับผมหมกหอยเล็บหมาเนื้อน้อยๆนะครับหมกหอยเล็บหมาบ่แซ่บปานใดสู้หอยกาบบ่ได้เขาหมกใดอันบักหอยหน่วยใหญ่นั่นแซ่บแซ่บเด้อพี่นางไอ้พี่น้องเอ้ยอีถ้าหน่วยใหญ่แฮ่งแต่แซ่บเฮ้ยนั่นล่ะเป็นหยังคนเฮาคือมักกินหอยใหญ่วะผมก็ยังงึดคือกันนั่นแหละครับผมเดี๋ยวเฮารอไปสรุปอีกอยู่บ้านอีกที่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะว่ามันสิได้น้อยหลายจังไดมื้อนี้เฮาก็เดินทางมาไกลแน่อยู่เด้บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นหยังเด้พี่น้องเอาหมอแบตมาพร้อมครับ <laughs> จุดประสงค์คือว่ามาไต่อึ่งดิครับเพราะอึ่งแถวไอ้เขืองในนี่อยากหลายแน่อยู่ได้อึ่งเผาอึ่งโกกนะแต่ว่าอยู่แถวบ้านผมน่ะมีแต่อึ่งยางก็เลยว่าจุดประสงค์ว่าอยากมาไต่อึ่งนำคันฝนบ่ตกอะสิได้นี่แหละพาพี่น้องเมื่อกับป๋าหน่อยนี่แหละครับแต่ว่าคันฝนตกบ่ก็สิพาพี่น้องไต่อึ่งอีกเด้บ่ได้เมื่อง่ายเด้พี่น้องจอเบิ่งฝนอยู่นี่แต่ว่าฟ้าแจ้งโคโลเลยพี่น้องเอ้ยอยู่จักได้อยู่บ่อึ่งอึ่งฝนแรกผมก็อยากกินอยู่เด้นี่ครับ <coughs> มันเป็นคลองน้ำครับมันเป็นคลองน้ำกุดเกษียณเนาะพูนผมมาจากพูนพูนละหัวขาวๆพูนเห็นปะพูนผมมาจากพูนพูนละครับขับมอไซค์มาเนาะตอนแรกผมก็ไปหาอันเฮ็ดอยู่อันทั้งหลุมทั้งอันนี้นะ แล้วครับผม เท่านี้ก็ว่าอึ่งหลาย พอมาทุกปีครับ กุดนี่มาทุกปี นี่ครับมากับผ่านผ่านเพิ่นนั่น ดำพุดดำหวายอยู่หันนั่นนั่นอาจสิโดนคือจังไดเดี๋ยวรอดุนกันครับว่าสิโดนของไงบ่มื้อนี้ เข้ามาโดนของไงเด้อพี่น้องกะ ค่อยว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ ผลงานผลงานที่ได้ครับผม ครับ ได้ผ่านเพิ่นกำลังโต๊ะพูดครับพี่น้อง นะครับ คือผลงานที่ได้เนาะพี่น้องเนาะ รอเบิ่งครับ ว่าผมสิเอาไปเฮ็ดหยังต่อไป
พี่ยังเฮ็ด
เฮ็ดสมนะเนาะ <laughs> นายพรานเอาไปเฮ็ดหยัง
ปิ้งป่น
ปิ้งป่นนายพรานเอาไปปิ้งป่นครับสรุปแล้วมื้อนี้ได้ป่นได้เจียวเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> รอเบิ่งครับว่าผมสิเฮ็ดหยังต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ครับเบิ่งนำกันนะครับ